โดยตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาในโลกฟุตบอล พวกเราต่างได้เห็นยอดนักเตะที่มีฝีเท้ามหัศจรรย์มากมาย แต่ทว่ามันก็มียอดนักเตะหลายคนที่แม้จะมีพรสวรรค์ แต่มันก็ไม่สามารถพาเขาไปยังจุดสูงสุดของโลกลูกหนังได้ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าอาการบาดเจ็บที่มันเป็นเหมือนกับฝันร้ายของนักเตะทุกคน ที่มักจะเข้ามาเล่นงานและสกัดดาวรุ่งอยู่เสมอ ซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันนี้เองก็เช่นกัน เราต่างได้เห็นนักเตะที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งยอดนักเตะหรือดาวรุ่ง พวกเขาต่างโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานจนต้องพักรักษาตัวนานหลายเดือน หรือบางรายก็อาจถึงขั้นไม่สามารถลงเล่นได้อีกทั้งฤดูกาล แต่ทว่าในรายของยอดกองหลังอย่างราฟาเอล วารานนั้น เขาเจ็บหนักจนถึงขั้นต้องจำใจประกาศแขวนสตั๊ดทั้งน้ำตาเลยทีเดียว โดยสำหรับราฟาเอล วาราน ถ้าย้อนเวลากลับไปเขาคือหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งแห่งยุคสมัย ซึ่งในเวลานั้นสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทั้งทวีปยุโรป ต่างพยายามที่จะดึงตัวเขาไปร่วมทัพให้ได้ แต่ทว่าในท้ายที่สุดมันก็เป็นเรอัลมาดริดที่จัดการดึงตัววารานมาร่วมทัพได้สำเร็จด้วยเงิน สิบเอ็ด ล้านยูโร โดยที่ทัพราชันชุดขาววารานนั้น เขาค่อยๆเรียนรู้จากประสบการณ์ของสองรุ่นพี่อย่างรามอสและเปเป้ จนทำให้ฝีเท้าของเขาพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว และกลายมาเป็นกำลังสำคัญของเรอัลมาดริดได้ในท้ายที่สุด พร้อมกับช่วยให้ทัพราชันชุดขาวผงาดคว้าแชมป์ไปมากมายถึง สิบแปด รายการ ซึ่งหนึ่งในนั้นมันคือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง สี่ สมัย และยังเป็นการคว้าแชมป์ได้ถึง สาม ปีติดต่อกัน และในระหว่างที่ลงเล่นอยู่กับมาดริด วารานยังสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด กับทีมชาติฝรั่งเศสได้อีกด้วย ก่อนที่ในท้ายที่สุดวารานนั้น จะได้ตัดสินใจย้ายออกจากเรอัลมาดริดเพื่อหาความท้าทายใหม่ และมันก็เป็นทัพปีศาจแดงแมนยูที่คว้าตัวเขาไปร่วมทัพได้สำเร็จ ด้วยเงินที่สูงถึง ห้าสิบ ล้านยูโร แต่ทว่าด้วยสภาพร่างกายที่ลงเล่นมาอย่างยาวนาน บวกกับการปะทะที่หนักหน่วงในแบบฉบับฟุตบอลอังกฤษ มันทำให้ตลอดระยะเวลา สาม ฤดูกาลที่วารานนั้นลงเล่นอยู่กับแมนยู เขานั้นมักจะโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานทุกฤดูกาล และยิ่งมีอาการบาดเจ็บบ่อยๆ ร่างกายเขาก็ยิ่งแย่ลง ซึ่งมันส่งผลตรงไปที่ฟอร์มการเล่นที่ค่อยๆ drop ลงของเขาด้วย โดยตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ลงเล่นอยู่กับแมนยู แม้ว่าจะไม่ได้ลงสนามแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่วารานนั้นก็ช่วยให้ทัพปีศาจแดงคว้าแชมป์ไปได้ สอง รายการ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือแชมป์ เอฟ เอ คัพในฤดูกาลที่ผ่านมา ที่แมนยูนั้นเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ในรอบชิงชนะเลิศ โดยหลังจากที่คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพกับแมนยูได้สำเร็จ วารานนั้นก็ได้ตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับแมนยู ซึ่งหลายคนนั้นคาดว่าเขาจะย้ายไปรับค่าเหนื่อยมหาศาลในลีกฟุตบอลซาอุ แต่ทว่าวารานนั้นกลับตัดสินใจแบบช็อกแฟนบอลทั้งโลก ด้วยการย้ายไปร่วมทัพโคโม ทีมน้องใหม่ในศึกกัลโช่เซเรียอา ที่มีตำนานนักเตะอย่างเชสฟาเบกัสคุมทัพอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าการย้ายมาโคโมในครั้งนี้ของวาราน เขาคือนักเตะบิ๊กเนมที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรโคโมเลยก็ว่าได้ และทุกคนต่างคาดหวังในตัวเขาเอาไว้สูงมาก แต่ทว่าก็ไม่รู้มันเป็นเคราะห์กรรมหรือฝันร้ายอะไรของเขา เพราะแค่เพียงการลงสนามนัดแรกในศึกโคปาอิตาเลีย ราฟาเอล วารานนั้น ก็มาได้รับอาการบาดเจ็บอีกครั้ง และในครั้งนี้มันเป็นการเจ็บหนักจนถึงขั้นต้องพักทั้งฤดูกาลเลยทีเดียว และเมื่อเป็นเช่นนั้น ด้วยทั้งสภาพร่างกายและสภาพจิตใจที่มันย่ำแย่ไปซะทุกอย่าง มันจึงทำให้ราฟาเอล วารานนั้น ตัดสินใจที่จะประกาศแขวนสตั๊ดลงในท้ายที่สุด และปิดฉากการค้าแข้งตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีลง พร้อมกับความสำเร็จที่มากมายถึง ยี่สิบสอง แชมป์ ซึ่งมันจะมีนักเตะสักกี่คนบนโลกใบนี้ ที่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึง สาม สมัยติดต่อกัน และยังสามารถคว้าแชมป์ในศึกฟุตบอลโลกได้สำเร็จ โดยในท้ายที่สุดวารานนั้น เขาได้กล่าวคำอำลาต่อโลกลูกหนังว่า ผมล้มและลุกขึ้นมาเป็นพันครั้ง และในครั้งนี้มันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะหยุดและแขวนสตั๊ดของผมลง ด้วยการชนะถ้วยรางวัลในเกมสุดท้ายที่เวมบลีย์ ซึ่งในท้ายที่สุดนี้ แม้ว่าราฟาเอล วารานนั้นจะประกาศแขวนสตั๊ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทว่าแฟนบอลทุกคนจะจดจำถึงความยอดเยี่ยมของเขาได้ตลอดไป แด่ราฟาเอล วาราน หนึ่งในยอดกองหลังของโลกฟุตบอล